สวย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 เอาแล้วไปอีเอ้ยโอ้ ว่าแต่อุ้ยเฮียสูตรไหนวะเนี่ยเฮียไม่รู้แหละกูอยากเท่ไงกูอยาก
สุดได้นี่ พี่แคนผิดตัวพี่ไม่ใช่หนูพี่
ว้าจับไอ้เหี้ยอยู่นี่ครับเขาบอกอยู่นี่ครับพี่เอ้ยมามามาเหมือนจริงละเหมือนจริงละ
ระวังระเบิดระวังระเบิดระเบิด
ระเบิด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  เยี่ยมตรงนี้ก็ได้ เออ กูตาย
ลงมาครับแม่โอ้
เอาโดนไปไปไปเยอะมาได้เร็วเอาเชี่ยเอาเชี่ย เอาเชี่ยเอาเชี่ยเลยเอาเชี่ยเลยเอาเชี่ยเลย
เฮ้ย ยังไงโอ้ยโอ้ย
เอาเชี่ยเลย มานี่มามาได้มานี่ มานี่มานี่
เดี๋ยวตัวอะไรอ่ะโอ้
เย้มานี่มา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 เฮ้ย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 อย่าเวอร์อย่าเวอร์มึงอย่าเวอร์มึงอย่าเวอร์มึงอย่าเวอร์เออไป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 คนดูไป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 คนดูวิ่ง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 เฮ้ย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 ระเบิดเวลามันวางระเบิดเวลาอามา
เดี๋ยว เวลา
ระเบิดเวลา ยัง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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยให้นกเลยเหรอให้นกเลยเหรอให้นกอ้าระเบิดเวลาก็ไม่โดนเหี้ยเจอกันเจอกันมาเซเว่นปิดนะงั้นนะเจอกันมาเซเว่นปิดนะน้องเจอกันมาเซเว่นปิดนะน้อง
นกหายนกหายนกหายแล้ว
เอ้ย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 เจ็ดสอง เฮ้ย เฮ้ยเหี้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ย เหี้ยโดนกูเจ็ดสิบสองไอ้สัตว์เอ้ามาอีกตัวเหี้ยเจ็ดสิบสามโอ้โหกูตาย
ที่ระเบิดไม่โดนด้วยนะ
เก่งไปปะวะ
ก้อนหนึ่งก้อนหนึ่งก้อนเอาชิบหายแล้ว
ตายอย่างอียูเหี้ยเหมือนจริงจัด เอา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 
อ๋อ
เอา
อ๋ออ๋ออ๋อ
เอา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 คนดูดู คนดูดู คนดูดู เอาเหี้ยเสียงแหบเสียงกูหาย
มันลูกมือเอาเอาเทเล
เอาเอากูช่วยอย่างงี้ได้วะไอ้สัตว์ช่วยอย่างงี้ได้วะกูเต้นมาดิมาเอ้ยกูเต้นมากูบอกว่ากูเต้นไว้ด้วยชีวิตไว้ด้วยชีวิตโอ้เชี่ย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 โอ้เชี่ยเชี่ยเชี่ยมึงวิ่งมาขนาดนี้สัตว์มึงวิ่งมาขนาดนี้สัตว์
เทเล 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 หาพี่ เนี่ยเนี่ยหยาด
ว้าจับไปนี่มากูเต้นมานี่มากูเต้นมานี่มากูเต้นมานี่มา
ไม่
วาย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 ทำอะไรล่ะน้องทำอะไรล่ะน้องทำอะไรล่ะน้องไอ้เหี้ยเฮ้ยติดเงาเอาเหี้ยไม่ติดเอากูติดกูติดกูติดกูดูกูติดไอ้สัตว์กูดูกูติด ว้าจับเหี้ยของจริงจัดสามรอบติดสามรอบติดวันนี้สามรอบติดคนดูเก่งไปเปล่าวะไอ้เหี้ยคนดูเก่งไปเปล่าวะโอ้ยเหี้ยเสียงกูแหบเสียงกูแหบอย่าไปแหบตอนนี้อย่าไปแหบตอนนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปไปวิ่งวิ่งวิ่งโอ้ยเหี้ยโอ้ยหายใจไม่ทันโอ้โอ้หายใจก่อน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 ทำปะวะ
โอ้ยพี่หนูหนู
เฮ้ยหลอกหลอกหลอกโดนกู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 หลอก
โอ้ย
โดนกูหลอกมามาเย้เก่งจัดเก่งจัดเย้เก่งจัดว่าไงวะว่าไงวะ
ไป
ว่าไงวะ
รู้วันนี้
เฮ้ยว่าไงวะว่าไงวะว่าไงวะคนดูว่าไงวะว่าไงวะคนดูว่าไงวะคนดูว่าไงวะไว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 เจอกันมาเซเว่นปิดนะน้อง โอ้เยี่ยกูตายเทสดีจังขาเออเฮ้ยคนดูไฮไลท์มาถึงที่คนดูไฮไลท์มาถึงที่คนดู ไฮไลท์คนดู วัดจับไอ้เหี้ยของจริงมานี่น้อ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 งเอางงงงหันงงหันงงเอาเชี่ยงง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 จัดงงจัดเหี้ยงงจัดงงจัดเอาจีจีเย้ยชิวจัดเหี้ยคนดูว่าไงวะ ชิวจัด skin ก็เท่คนก็เท่ทุกคนไฮไลท์มาถึงที่คนดู ไฮไลท์มาถึงที่เร็วเร็วดูมันจะตายอืมตายแล้วตายแล้วคนดูตายแล้วเร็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 ว เอาเหี้ยเห็นกูเอาเหี้ยเห็นกูเอาเหี้ยเอาเหี้ย เอาตายอย่างอยู่ เหมือนจริงจัด ง้างเลยน้องง้างเลยน้อง อยู่ไปเพื่อน ยิวยิวยิว วัดจ้าพี่เอ้ยมาดิน้องมาดิน้องพี่เองน้องเย้ เย้ของจริงของจริงของจริงเฮ้ยมีคนล้ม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 ไอ้เหี้ยมีคนล้มไอ้สัตว์ มีคนล้มไอ้เหี้ยอ๋ออ๋ออ๋อฝั่งนู้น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 เชียร์กูมานะเชียร์กูสวยเออ เออมันรู้ไปมันรู้ไปมันรู้ไปใครใหญ่มันรู้ไปใครใหญ่ มันรู้ไปเออสวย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 หลุดดิอ่ะหลุดคนดูเก่งเกินไปปะวะไอ้เหี้ยอยู่ อืมคนหลอกเฮ้ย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 กูจะเต้นมาตายใกล้ๆแบบนี้แบบนี้เท่ากับเท่ากับ วันแทบอีเอาเหี้ยโดนคนเอาเหี้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยกูทำอะไรของกูวะไอ้เหี้ย กูทำอะไรของกูวะกูปกป้องคนรวยดิปกป้องคนรวยดิ กูเต้นไม่ได้มาว้าได้อยู่อีวันแสบพี่เอ้ยอีวันแสบพี่เอ้ย มึงนั้นเป็นโจรมียิงคนหลอกเอาเหี้ยโดนกูเอาเอาเหี้ยได้อยู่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  กูจะเต้นเล่นต่อกูจะเต้นเล่นต่อเว้ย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 ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมาช่วยกูดิ ไอ้เหี้ย ก็โด เฮ้ยได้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 
โอ้ย ว่าเดี๋ยวชกทีไอ้เหี้ย
บอกแล้วกูกูปกป้องคนรวยกูปกป้องจะกินสามแสนไอ้เหี้ย มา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  มามา ผมนั้นเป็นโจรมียิงคุณหรอกใส่เอโมปืนมาหลอกเย้ย เฮ้ยดึงมาแล้วไงตายยากแล้วกันนี่เย้ยดึงแล้วไงตายยากแล้วกันดึงแล้วไงตายยากแล้วกัน วันแทบเย้ยมาคุณเต้นมีอ้อมกอดผมนะคุณเต้นมีอ้อมกอดผมแล้วคนดูคุณเต้นมีอ้อมกอดผมมามาเย้ยมาดิเย้ยมาดิสัตว์วายอีกยาวไกลน้องอีกยาวไกลน้อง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 เชียร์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 
เอาอะ
เชียร์เชียร์เราเชียร์เราเชียร์ใจเจียนเออกูตาย ตายอย่างยุ่ง
ลงส้นมันลงส้นแล้ว เฮ้ย
เอา
โอ้ยท้อง
อีเหี้ย เอามาได้มาดิมา เอาเชียร์เชียร์เชียร์ วันแทบไอ้เหี้ยมาดิมาน้อง
บอกโอ้ย
วันแทบมาดิมาน้องโอ้ยกูบอกแล้วบอกแล้วกูมันของจริงของจริงพี่มันของจริงน้อง
เอาไปแล้วของฉันอะมันเอาฉันอยู่อย่างนั้น
หวานแทบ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 คุณเติ้ลคุณเติ้ลไปก่อนนะคุณเติ้ลขอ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 นี่ก่อนขอขอไฮไลท์ก่อนนะดูไฮไลท์ก่อนนะขอไฮไลท์ก่อนนะ ไปเหี้ยมาดิมาดิคนดูมาดิเหี้ยมาดิมาดิ ไปแล้วมาแน่เอาเหี้ยวิ่งติดเอาติดติดอะไรไม่รู้วิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อนคนดูมาช่วยกูหน่อยมาช่วยกูหน่อยเร็วมาช่วยกูหน่อยเร็วมาช่วยกูหน่อยเร็วเออเออเออกูเต้นมาช่วยหน่อยเร็ว เอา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 ตัวทีขอตัวทีขอตัวทีแต่กูเต้นนะครับกูเต้นแต่กูเต้นนะเฮ้ย
ไหนพูดมาค่ะ อยากได้ฟิกรักหวานหวานหรือดราม่าอกแตกตายคะ
โอ้โหอยากได้อยากได้ปิ๊กรักหวานหรือน้ำมันแตกตายคะอยากได้อยากได้รักหวานเย้ออกได้แล้ว
จะออกว่า
ปึ๊บ ไอ้เดี๋ยวกูหลอกเหี้ยเอ้ยเดี๋ยวกูหลอกเหี้ยเอ้ยเหมือนจริงจัดเฮ้ยคนดูไฮไลท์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 เร็ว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  เอาเหี้ยมันเห็นกู วัดจับเหี้ยกูจะได้มานี่มาไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าโรลี่ลงซ้ายสัตว์มึงลงไปโรลี่เออสวยสวยสวยมานี่มากูเต้นมานี่มาเย้ยมานี่มามานี่มามานี่มาอย่าไม่ต้องขึ้นหัวกูเดี๋ยวมึงกดระเบิดไอ้เหี้ยกดระเบิดแล้วกูเสียโมเมนต์เลยเดี๋ยวกูเสียโมเมนตัมกูบิดเสียโมเมนตัมกูไม่อะไรอ่ะมันมันจะเสียโมเมนตัมเกมไอ้เหี้ยมึงอย่ามาอย่ามาเกาะกูมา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 เสียโมเมนต์อะไรวะไอ้เหี้ยมามาดิมาดิมาดิเหี้ยมาดิสัตว์มาดิมาดิเหี้ย ไม่ถึงหรอกเอาถึงได้ไงวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตีไม้ ตีไม้แล้วไงกูฟาดใส่ดิเหี้ยเอ้ยแอคก่อนแอคก่อนแอคหลอกก่อนชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว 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 มานี่มาน้องวัดแถบเยอะของจริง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 จากจอเล็กจริงมาจอของจริงจากจอเล็กจริงมาจอคุณเต้นมานี่มาคุณเต้นมานี่มาเย้ยเย้ยเอา กูบอกว่าโรลี่มึงอย่ามาอยู่หลังกูไอ้เหี้ยเอ้ยเสียโมเมนตัมหมด วัดแถบเอาของน้องของกูไอ้
มันรู้มันรู้มันรู้
เฮ้ยกูช่วยมันหน้าก่อนกูดู วัดแถบมานี่มาน้องมานี่มาน้องเย้ยไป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 กูดู
ไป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 
ไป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 อะไรก่อนปิดเว้ยอะไรก่อนปิดไหลเว้ยอะไรก่อนปิดไหลเว้ย
ระวังโดนฮุกระวังโดนฮุกมันมาหน้ามันมาหน้า
ว้ายเหี้ย ว้าย
หายแล้ว
ไอ้เหี้ยมึงจะลุมกูทำไมล่ะกูดู เฮ้ย เฮ้ยไปแล้วมัน
เดี๋ยว
เฮ้ย
เดี๋ยวเรา
กลับเงา
ได้ก็ได้
โดด เฮ้ยโอจัดโอจัด
อะไร
โอจัดโอ้เหี้ยโอ้เหี้ยเอ้ย โอ้เหี้ยเอ้ย
ลำ
เอา
ลำเก่ง
โดดมาถึงเอ
ที่ลำอ่ะ
ฟาดฟาดอีก เอ้ยเอ้ยเอ้ยก่อนตอนจบไลฟ์กูมันจะได้ไฮไลท์เลยมันจะได้มันจะได้ไฮไลท์เลยเอาเชี่ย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 วิ่งดีสัตว์วิ่งดีสัตว์วิ่งดีเชี่ยวิ่งดีสัตว์
อยู่พี่ตูนอยู่พี่ตูน
วิ่งดีเชี่ยเอาเอาเอา
ตาย เออเออเออ
เอา เอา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 โดนนะโอ้เจ้าสุขีดบ้ามึง
ช่วยบาร์เทนเดอร์
เฮ้ยช่วยบาร์เทนเดอร์เหรอได้ได้ได้เฮ้ย อ่า อ่า
มาล้างกับดักล้างกับดักล้างกับดัก
อ่า อ่า
ล้างกับดักกับดัก
ซีดอาไม่โดนไม่โดน
ได้ไง
โดนดึงเอาเฮียตายเฮียเอาอะดรีนาลีนเฮียไม่มีอะดรีนาลีนไอ้สัตว์นั่นนั่น เอาหน้าดุนเอลเอลโอจัดโอจัดโอจัดกูดูว่าไงวะ กูดูว่าไงวะ โอ้ยเฮียร่างทองไอ้สัตว์เฮ้ยกูดูกูดูดูเร็ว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  วัดแทบน้องกูอยู่นี่น้องมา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 
อยู่อยู่
มามามา ว่ายว่ายอุ้ยเหี้ยโดนได้ไงวะไอ้สัตว์ตอนไก่มึงเอาไอดีสองมาทำไมเอ้า
ถ้าอีกหนึ่งร้อยโดได้อีกสิบครั้งแต่ค่อยๆโดดีกว่า
วัดแทบไอ้เหี้ยไปนี่ก่อนถ้าอีกหนึ่งร้อยโดนได้สิบครั้งแต่ค่อยๆโดนดีกว่าโอเคครับเกกับน้องเกกับน้องน้องไปให้หน่อยน้อง thank you โบเออเออแป๊บนึงคุณคุณไตเติ้ลขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะโอ้โหคุณไตเติ้ลโหดเกินก็เวอร์เกินไปอ่ะคุณไตเติ้ลก็เวอร์เกินไป สิบครั้งสิบครั้งสิบรอบดีกว่าถ้าจะโดนร้อยหนึ่งอ่ะสิบครั้งสิบรอบดีกว่านะเพราะว่าอยากให้คนดูได้พูดกันนะเฮ้ยอีเหี้ย
อืมมันมามันมา
ไอ้เหี้ยคนดูเห็นว่าแต่ป๋าคนดูเห็นว่าแต่ป๋า คนดูเห็นว่าแต่ป๋า รอกูแป๊บรอกูแป๊บรอกูแป๊บ รอกูแป๊บ เฮ้ย วัดแทบไอ้เย้ยมาดิน้องมาดิน้องเย้ยมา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  มามามา
คนอยู่ตรงนี้เยอะจัง
เออสวยสวยสวยน้องสวยสวยน้องสวย เฮ้ยเฮ้ยมันดักหน้ากูเฮ้ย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 กูโดดกูโดดกูโดด
โดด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 
ไปแล้วไปแล้วเอ็นเจอกันมาเซเว่นปิดนะน้องเอ็น เอ็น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 กูวิ่งฉีดมาแล้วกูวิ่งฉีดมาแล้วคนดูคนดูว่าไงวะ
มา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 
คนดูว่าไงวะ วิ่งฉีดมาก่อนกูวิ่งฉีดมาเอ้ย ฟานของคุณคุณฟานครับคุณฟานไม่พูดเลยอ้าวโอ้เหี้ยกูตาย
เออมามาช่วยเร็วช่วยเร็ว
อะไรมาอะไรมาคนดู อะไรมาอะไรมาคนดูอะไรมาเฮ้ยคนดูดูไว้เร็ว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 
เร็ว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 
คนดูดูไว้เร็ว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 
เร็วอุ้มมันจะอุ้มมันจะอุ้มมันจะอุ้ม
เร็ว วัดแทบโอ้เหี้ยของจริงว่ะไม่เคยพลาดเลยว่ะรอบนี้ไม่เคยพลาดเลยว่ะ
โอ้ยเยอะ
เฮ้ยเฮ้ยได้กันไปปะวะเฮ้ยเฮ้ยคนดูว่าไงวะคนดูว่าไงวะคนดูว่าไงวะ
ไม่ถึง โอ้ย
เฮ้ยเหี้ย ฟาดมันโอ้ยเหี้ยอุ้ยเหี้ยโดนลุมไอ้สัตว์กูโดนลุมไอ้เหี้ยดูว่าไงวะ
พี่อย่าตามกูจะซับกูแล้ว
หลบพี่กูหลบพี่เนี่ยกูดูกูดูเร็ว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 ดูดูนี่ก่อนเร็ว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 
เอาทำไมมันรู้
ว้าแทบไอ้เหี้ยโคตรโหดเฮ้ยอะไรลง TikToker อะไรลง TikToker กูดูกูดูว่าไงวะกูดูว่าไงวะอุ้ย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 
เอาไงดีเอาไงดีเนาะ
ชิบหายแล้ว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 เฮ้ยปาดมาอุ้ยอีกยาวอีกยาวไกลน้องอีกยาวไกลอีกยาวไกลน้องอีกยาวไกลเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยาวไกลยาวไกลยาวไกล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยป้าเลยน้องป้าเลยน้องป้าอากาศไปก่อนป้าอากาศไปก่อนน้องก็ไปก่อนน้องป้าอากาศไปก่อนน้อง
มันฟาดคุณไตเติ้ลมันฟาดคุณไตเติ้ล
เอาฟังฟังคุณเต้นหน่อยอย่าอย่าอย่าทำคุณเต้นดิอย่าทำคุณเต้นนะรักกันไว้รักกันไว้รักกันไว้นะ เอ้ยเอ้ย
โอ้ยจะร้องเพลงชาติไทยใครฟังอย่าตีกันอย่าตีกัน
เอ้ย โอ้กูขึ้นมาแล้วกูขึ้นมาข้างบนแล้วกูขึ้นมาข้างบนแล้วกูขอดูก่อนกูขอดูก่อนนะกูขอดูก่อนนะมามานะขอดูก่อนนะโดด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 ดึงวายวายเอาเชี่ยมันดักรอกูสัตว์เอา
แต่เห็นคุณไตเติ้ลโอนให้ขนาดนั้นหนูไม่สู้ก็ได้
โอ้ใจเย็นใจเย็นรักกันไว้ดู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 ว้าแทบไอ้เหี้ยกูจะเต้นมานี่มากูจะเต้นมานี่มาไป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 เหี้ยมันแทบสามเกมติด
มันแย่งกูช่วยอย่าตีคนดิ
สามตาสามสามตาติดไอ้เหี้ยคนงงจัดคนงงจัดกูจะเต้นกูจะเต้นงงจัดกูจะเต้นยังงงอ่ะไอ้เหี้ยทำได้ไงวะไอ้เหี้ยโหดขนาดนี้รำคาญนะเดี๋ยวเพื่อนรำคาญนะเดี๋ยวเพื่อนรำคาญนะแซวกูจัดเลยเนี่ยทุกคนดูช็อตนี้ทุกคนดูช็อตนี้
เฮ้ย ทำไม
ทุกคนดูช็อตนี้เดี๋ยวเร็วโดดมาปุ๊บ ตายยากมาปั๊บโดดมาปุ๊บยิงปืนปัง วางเอาเชี่ยหวยเอ้ยอันวางไอ้เหี้ยมึงบ้าปะวะ
ตายยากทำไมวะ
ไม่รู้ไอ้เหี้ยกูเน้นเท่ปังวายวายงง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 งวาย
ดูบาท
วายกูตายยากทำไมวะก็ดูด้วยน้อง กูเชี่ยปืนใครวะ
มองหน้าหาเรื่องมองหน้าหาเรื่อง
กูไหลแม่งเลยเชี่ยขอปืนแล้วกันนะน้องสายปืนใครไม่รู้แหละกูเก็บมาก่อนกูเก็บปืนทอดไก่เหี้ยกูเก็บปืนทอดไก่เหี้ยขอขโมยนะครับทอดไก่เหี้ย
มาแล้ว
เออสวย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  เอามันนี่กูเนียนกูเนียนอ้าวเหี้ยกูไม่เนียนตรงไหนวะกูดูกูไม่เนียนตรงไหนวะเหี้ย มึงว่ากูเนียนปะ
เนี่ย
เอาเชี่ยเชี่ย
อุ้ย
เอาเชี่ย
หลอกหลอกมันหลอก
กูเล่นมาหมุนกูเล่นกูเล่นมาหมุนกูกดมาว้ายเหี้ย
โอ้โหอะไรเนี่ยโอ้
โอ้ล้างทองไอ้เหี้ยเอ้ยอะไรวะกูอย่างน้อยกูก็ยิงแก้แค้นให้กูเตเติ้ลกูแก้แค้นให้กูเตเติ้ลแค่นั้นแหละเอาเหี้ยกูตาย
เจอโคตรเกลียด
สวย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 กูดูสวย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 เอ้ากูตาย
อะไรอะไรทำอะไรทำอะไรฮัลโหล
อ๋ออ๋อสวยสวยสวยมีมีมีตัวนี้ดูดอยู่ตัวดูดตัวดูดดูดดึงดูดดึงดูดดึงไงต่อตายเหี้ย
เดินโดน
ตาย